พ้นได้ ทีนี้ตัวปัญญาเนี่ยมันต้องอาศัยการพิจารณา ทีนี้อาจารย์ย่อสองแล้วกันเพราะเราเข้าใจสามแล้วย่อเหลือสองสมถะวิปัสสนา สมถะพูดไปเยอะแล้วเอาวิปัสสนา ย่อเหลือสอง วิปัสสนาตัวเดียว วิปัสสนาคือการพิจารณาให้เห็นความเป็นจริงที่เกิดขึ้นในโลก มองเห็นยอมรับไปตามความเป็นจริงอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่มีตัวตนจริง นี่คืออนัตตา เวลาพิจารณาเมื่อวานจริงๆอาจารย์สอนไปแล้วนะ สอนไปแล้วเรื่องการพิจารณาแต่เมื่อวานอาจารย์ติดแค่ไหนกายในกาย สอนต่อ พิจารณาปัญญากายในกายเมื่อวานพูดไปแล้วว่าพิจารณาร่างกายเราผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกตับไตไส้พุงอาหารไม่หาเก่าเป็นของไม่เที่ยงเป็นของเป็นทุกข์เป็นของที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นธรรมดาเป็นธาตุตามธรรมชาติของมันแค่นั้นเองเราจะไปยินดียินร้ายกับกายที่มันเหี่ยวย่นนี้ไปเพื่ออะไรเราจะไปยินดียินร้ายกับกายที่มันแตกสลายเสื่อมสลายนี้ไปเพื่ออะไรกายนี้อยู่ตลอด100 ปีก็ตาย เสื่อมสลายแต่ทำลายมีหนอนชัยมีฟันหักมีเล็บหักมีผมงอกมีฟันผุ เราจะไปยินดียินร้ายกับสิ่งเหล่านี้ทำไมสุดท้ายแล้วทุกอย่างมันเดินสู่ความเสื่อมด้วยกันทั้งสิ้น ถ้าเราพิจารณาอย่างนี้อยู่เป็นประจำเห็นอย่างนี้อยู่เป็นประจำพิจารณาใคร่ครวญอยู่เป็นประจำนี่เรียกว่ากายในกาย กายในกายคือการตามดูตามรู้ลมหายใจการตามรู้ตามรู้อิริยาบถเคลื่อนไหวของร่างกายแล้วเข้าไปจับมันให้ได้ว่า ไอ้นี่เกิดขึ้นมาได้เพราะอะไรไอ้นี่ดับไปได้เพราะอะไรไล่สายปฏิจจสมุปบาทเล่นสายปฏิจจสมุปบาททุกวันเลยอนุโลมปฏิโลมเดินหน้าถอยหลังอนุโลมปฏิโลมเดินหน้าถอยหลัง ทำแบบนี้ทุกวันซ้ำๆเป็นประจำจนเกิดความเคยชิน ทำทุกครั้งทำบ่อยๆทำเป็นประจำจนเกิดขึ้นจนเกิดความเคยชินต่อเนื่องในสันดาน ทำบ่อยอีกแล้วไหม ทำบ่อยอีกแล้ว ดังนั้นเราอาจจะบอกว่าเอ๊ะมันดูแบบทำไมมันบ่อยจังว่ามันเยอะแยะมากมายไปเหลือเกินมันมากมายมหาศาลเหลือเกิน สุดท้ายแล้วใครเป็นผู้กระทำอ่ะ เราต้องเป็นผู้ลงมือทำเองทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่มีใครช่วยได้ครูบาอาจารย์จะเก่งฉกาจฉกรรจ์แค่ไหนพระเจ้าจะเก่งฉกาจฉกรรจ์แค่ไหนก็ไม่สามารถแก้วิถีของกรรมได้
รอหน้าจาน
ไม่สามารถแก้ได้
เอาแก้วมาตรงนี้ก็ได้
เพราะสัตว์โลกเนี่ยเป็นไปตามกรรม สุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้กรรมตัวเนี้ยมันจะเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้เราเนี่ย ติดอยู่ในสังสารวัฏเนี่ยต่อไป เพราะฉะนั้นแยกกันให้ชัดนะ ต้องแยกกันให้ชัดนี่เรื่องของปัญญา ปัญญาเนี่ยเราต้องอาศัยการพินิจพิจารณาให้แยบคาย เช่นการพิจารณาปัญญาเนี่ยเราพิจารณาจากกายเมื่อกี้นี้ที่พูดไปแล้วแล้วก็เมื่อวานนี้ที่พูดไปแล้วคือการพิจารณาจากกาย จนเห็นว่าผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกตับไตไส้พุงอาหารใหม่อาหารเก่ามันเป็นของอันหนึ่งอันเดียวกันคือธาตุดินน้ำไฟลม พิจารณาไปอย่างเงี้ยพิจารณาไปพิจารณาไป พิจารณากับฌานคนละเรื่องนะฌานคือเพ่งคือความสงบนะ วิปัสสนาคือการออกด้านปัญญา เดี๋ยวนะจะพูดแล้วว่าเวลาเหนื่อยล้าทำอะไรกลับมาพักสงบอยู่กับสมาธิเมื่อสมาธิเต็มอิ่มแล้วให้กลับมาทำอะไรรู้อยู่กับลมหายใจ เพื่อฝึกฝนอบรมตัวเองให้ยิ่งขึ้นไปให้มากขึ้น ทำให้ได้ ทำได้ไหม เอาสติตั้งกับกายทำได้ไหม นี่กูสอนไปเพื่ออะไรเนี่ย
อาจารย์เอาแก้วน้ำชา
ถามว่าเอาสติตั้งไว้กายได้ไหมเงียบกริบ ได้ใช่ไหม ต้องได้นะ ไม่ได้ไม่เกี่ยวกับอาจารย์อาจารย์ไม่เหนื่อยเปล่าไม่ได้เหนื่อยฟรี